สวัสดีนะครับ วันนี้พบกับผมม่อนสุปกรณ์และทีมงาน ในช่องม่อนคลาสสิกนะครับ วันนี้พบกัน อี พี ที่ ยี่สิบสาม แล้วนะครับ จะมาเล่าถึง ปลัดขิก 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 ซึ่งถือได้ว่าปลัดขิกนี้เป็นเครื่องรางโบราณนะครับ ซึ่งมีมานานหลายร้อยปีแล้ว อาจจะกล่าวถึงเป็นพันปีเลยก็ได้ ถ้าเกี่ยวกับความเชื่อเกี่ยวกับปลัดขิก ซึ่งจะเรียกว่าศิวลึง ซึ่งศาสนาฮินดูเขาจะเชื่อว่าศิวลึงเป็นตัวแทนของพระศิวะนะครับ ตามปราสาทหินที่เราจะเห็นจะมีฐานพระศิวลึง ซึ่งเป็นตัวแทนพระศิวะนะครับ และตรงฐานพระศิวลึงก็จะมีชะง่อนหินออกมา ที่จะเป็นเรียกว่าโยนี ตามความเชื่อของเขาก็คือเขาจะเอาน้ำเนี่ยไปลดตรงพระศิวลึง ให้น้ำเนี่ยไหลลงมาผ่านศิวลึงและผ่านโยนี แล้วเอามือไปรองรับ แล้วเอามาล้างหน้าตัวเองหรือมากินมาดื่มนั่นเป็นความเชื่อของศาสนาฮินดูนะครับในสมัยโบราณ กาลเวลาต่อมาครับ ศาสนาพุทธผมเชื่อว่าน่าจะรับวัฒนธรรมการบูชาพระศิวลึงนี่แหละเข้ามา ในรูปแบบของความเชื่อที่จะเป็นความอุดมสมบูรณ์และเป็นเครื่องรางนะครับในการปกปักรักษาให้โชคลาภตามความเชื่อนะครับ ส่วนวิวัฒนาการผมก็ดูจากเซียนพระ หลายท่านที่ท่านทำคลิปมานะครับว่าทำไมจึงเรียกว่าปลัดขิกทำไมไม่เรียกว่าศิวลึงหรือองคชาตครับ สาเหตุก็เพราะว่า พระที่ทำยุคแรกนะครับ ท่านชื่อขิกเขาว่างั้นครับ ชื่อหลวงพ่อขิก แต่สมณศักดิ์ของท่านเนี่ยเป็นพระประหลัด ก็เลยเรียกว่าปลัดขิกวัดเรียกว่าเป็นพระของปลัดขิก พระของปลัดขิก พระของปลัดขิก กาลเวลาผ่านไปผ่านมาเขาเลยย่อลงเหลือแค่ปลัดขิกนะครับ ก็เลยเรียกว่าปลัดขิกนับแต่นั้นเป็นต้นมาครับ ในประเทศไทยเราก็มีเกจิคณาจารย์หลายท่านนะครับที่สร้างออกมานะครับ เช่นหลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโงก ตัวหนึ่งก็เป็นแสนหลายแสนนะครับ หลวงพ่ออีวัดสัตหีบท่านก็ทำมาก็ตัวละเป็นแสนเหมือนกัน แต่ที่ผมนำมาโชว์วันนี้ก็เป็นพระที่หาได้ตามท้องถิ่น ซึ่งเป็นพระที่สามารถเอื้อมถึงในราคาที่ย่อมเยานะครับ แต่ บางคนนะครับก็จะคิดว่ามันเป็นของหยาบไหมมันเป็นของอ่าต่ำไปไหมซึ่งมันเป็นรูปลักษณะที่เป็นอวัยวะเพศของผู้ชายนะครับ ก็ ก็คืออยากให้มองว่าเป็นศิลปะใช่มากกว่านะครับ ถ้าเรามองว่าเป็นมุมของศิลปะ เราก็จะลดความคิดว่ามันหยาบหรือเป็นของต่ำไปไหมซึ่งมันเป็นความเชื่อ ผมเชื่อว่าพระที่ท่านเสกนะที่ที่ท่านสามารถเสกได้ ไม่ได้มองแล้วเกิดกิเลสหรือเกิดความอยากเกิดอารมณ์กำหนัดแต่อย่างใด พระที่เสกผมเชื่อว่าท่านมองในรูปของความเมตตาที่เสกให้มีความขลังความศักดิ์สิทธิ์แล้วนำให้ลูกศิษย์ไปบูชา เช่นเราจะเห็นตามร้านค้านะครับ ร้านค้าส้มตำร้านค้าขายอาหารนะครับ เราจะเห็นปลัดขิกตั้งอยู่ด้านหน้า บางร้านตรงหัวตัวนี้จะจะเป็นสีแดงทาสีแดงเลยนะครับ ผมเชื่อว่ามันเป็นกุศโลบายนะครับว่าคือมันจะเป็นจุดสนใจก็คือใครเห็นปลัดขิกก็ต้องมอง มองมาแล้วเห็นปลัดขิกสายตาต่อไปก็คืออะไรก็จะมองสินค้าเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อาจจะเป็นกุศโลบายในการเรียกสินเรียกลูกค้าไหมเห็นปลัดขิกปั๊บก็เหลียวมองหลังจากมองปลัดขิกแล้วก็อาจจะเห็นสินค้าก็เลยเข้าไปซื้อสินค้าอันนี้ก็จะเป็นกุศโลบายด้านเมตตาค้าขายนะครับ ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นปลัดขิกที่ผมมีอยู่นะครับก็เหลืออยู่เท่านี้นะครับ ก็ อันแรกนี้จะเป็นในรูปแบบลักษณะของ เป็นเขานะครับเป็นเขาควายนะครับอันนี้เป็นเขาควายนะครับ บางตำนานว่าเป็นเขาควายนี่ต้องเป็นเขาควายที่ฟ้าผ่านะครับอ่ามาทำจะได้มีความขลังอะไรว่าอย่างนั้นนะครับเป็นความหมายหลายๆอย่างนะครับอันนี้จะฝังกิ่งด้วยนะครับ ฝังกิ่งด้วยแล้วก็ยิงมีมีอักขระเลขยันอยู่แต่ผมว่าน่าจะเป็นรุ่นใหม่นะครับน่าจะจานเป็นเลเซอร์เลยนะครับ ก็สวยสวยงามไปอีกแบบนึงครับ นี่ครับ มีมีกิ่งด้วยนะครับ อันนี้มีกิ่งด้วย ส่วนองค์นี้เป็นหลวงพ่อเอิบนะครับเป็นปลัดขิกหัวชะมดนะครับ หลวงพ่อเอิบท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อพินะวัดสนมลาวนะครับอันนี้เป็นเนื้อผงนะครับเขาเรียกว่าปลัดขิกหัวชะมดนะครับอ่าอันนี้ให้ชมกันนะครับ ส่วนอันนี้ก็ไม่ทราบสำนักนะครับ อันนี้ก็ไม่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 ทราบสำนักก็แกะเป็นรูปของผู้หญิงนะครับอ่าผู้หญิงกอดอยู่นะครับ ก็สวยงามนะครับ ถ้ามองเป็นรูปศิลปะก็เราจะสื่อถึงอารมณ์ของศิลปินที่แกะนะครับช่างที่แกะก็ถือว่ามีอารมณ์เป็นศิลปินอย่างมากเลยนะครับที่แกะออกมานะครับ ส่วนอันนี้ก็สวยงามอีกแบบหนึ่งนะครับเป็นแกะ รูปแบบศิลปะนะครับ นะครับ แต่ก็ไม่ทราบเกจิคณาจารย์นะครับ ว่าท่านไหนสร้างไว้นะครับผมก็บูชามานะครับเก็บไว้นะครับ อันนี้ก็นำมาให้ชมกันนะครับ เขาก็เชื่อว่าจะ เด่นด้านเมตตาค้าขายนะครับส่วนปลัดขิกองค์เล็กๆเขาก็จะไปห้อยคอเด็กกันงูเงี้ยวเขี้ยวขอเขาว่าอย่างนั้นนะครับเป็นความเชื่อนะครับเขาว่าปลัดขิกนี้สามารถกันงูได้อันนี้เขาว่าเป็นของหลวงหลวงหลวงปู่เมฆวัดลำกระดานนะครับ นี่ครับนี่ครับ หลวงปู่เมฆวัดลำกระดานครับ ก็เป็นความเชื่อนะครับ นี่ครับ อันนี้แกะจากไม้มะยมนะครับก็เป็น อารมณ์ศิลปินของที่เขาแกะออกมานะครับผมเชื่อว่า แกะมาได้สวยงามมากเลยนะครับเป็นแกะด้วยไม้มะยมนะครับความหมายก็คือจะมีคนนิยมชมชอบนะครับเป็นไม้มงคลนะครับอันนี้ผมก็ให้หลวงปู่ผาโกสโลท่านจารย์อักขระเลขยันให้เป็นสิริมงคลนะครับอ่าก็ก็จะเป็นรูปผู้หญิงแล้วก็จะเป็นรูปปลัดขิกนะครับ นะครับเป็นความเชื่อนะครับ เราพกพาอาราธนาติดตัวก็เก็บไว้ในที่ที่คนมองไม่เห็นก็ได้ถ้าเราจะกลัวว่าคนมองว่าเออจะอุจจาระไปไหมเพราะเป็นรูปอวัยวะอะไรประมาณนี้นะครับแต่สุดท้ายมันก็คือความเชื่อนะครับที่เราเชื่อว่าถ้ามีแล้วจะเกิดสิริมงคลนะครับ อันนี้ก็จะใหญ่ไปหน่อยนะครับแต่ว่าก็แกะน่าจะแกะจากไม้มงคลไม่ไม้พยุงก็เป็นแก่นของไม้ขามนะครับ ผู้สร้างได้สร้างได้อ่า วิจิตรพิสดารและสวยงามมากเลยนะครับ อ่ารอยยับอยู่ยีบูบี้ก็มีนะครับ อักขระเลขยันต์นี้น่าจะใช้เครื่องเจียออกมาเลยนะครับ ก็สวยงามมากนะครับ ขนาดพอดีห้อยเลยนะครับ เจาะรูด้วยนะครับ ก็นะครับ ก็สวยงามนะครับ ให้มองเป็นรูปแบบของศิลปะนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจในด้านการค้าขายนะครับ วางไว้หน้าร้านใหญ่ๆนะครับ ทาสีแดงด้วยก็เป็นจุดสนใจ แต่ทุกวันนี้ก็มีขนาดย่อลงมานะครับ เพื่อป้องกันการอุจจาระครับ แต่สุดท้ายมันก็คือเครื่องรางที่ ทุกคนเชื่อว่าจะเกิดสิริมงคลนะครับ พระที่ท่านเสกผมเชื่อว่าท่านคงไม่มี อารมณ์กำหนัด หรือไม่มีอารมณ์ที่เกิดความเกิดกิเลสขึ้นมาในใจนะครับ แต่ท่านอาจจะมองว่าเป็นความเมตตาที่เสกให้ลูกศิษย์ไป ในรูปของความเชื่อและในรูปของกุศโลบายว่าเป็นปลัดขิกคือความอุดมสมบูรณ์นะครับ คือสืบเนื่องมาจาก ศาสนาฮินดูนะครับ ว่าปลัดขิกคือศิวลึงเนี่ยคือความอุดมสมบูรณ์นะครับ และเมื่อมีปลัดขิกแล้วก็ต้องมีโยนีคู่กันนะครับ ส่วนโยนีคู่กันผมก็มีสะสมไว้อยู่นะครับ ก็จะแกะในมาในรูปแบบลักษณะอย่างนี้ครับ อันนี้แกะในล้อพิมพ์ของหลวงพ่อพินาวัดสนมลาวนะครับ แต่ผมก็ไม่ทราบเกจิคณาจารย์ว่าท่านไหนแกะไว้นะครับ อันนี้ไม่ใช่ว่าจะเอามา อวดอ้างหรือเอามาอวดอุตริแต่ประการใดแต่มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณ อันนี้แกะจากกระดูกนะครับ ซึ่งผมก็เอาไปให้หลวงพ่อที่ผมเคารพนับถือก็ให้ให้ท่านอธิษฐานจิตให้ใหม่นะครับ ก็ถือว่าเป็นของเมตตานะครับ โยนีนะครับ ทุกสรรพมนุษย์เราก็เกิดมาจากโยนีนะครับ เกิดมาแล้วก็ถือว่าเป็นเครื่องรางที่แฝงไปด้วยความ สัพพมงคลนะครับ เป็นจุดเริ่มต้น ของชีวิตนะครับ มันเป็นของเมตตานะครับ คือไม่ว่าจะเป็นปลัดขิกหรือโยนี ถ้ามีความเชื่อ ใครเห็นก็ต้องมอง ถ้าเรามองแล้วดึงจุดสนใจของคนได้ นั่นแหละครับ คือความเมตตา ใครเห็นใครก็อยากรู้ ใครก็อยากมี ใครก็อยากมองนะครับ ก็ถือว่าเป็นเสน่ห์เมตตาอีกอย่างหนึ่งตามความเชื่อนะครับ ตามความเชื่อของของเรานะครับ ส่วนที่สื่อมาในโยนีในลักษณะลักษณะนี้ก็ถือว่าเป็นเครื่องรางนะครับ สื่อมาในลักษณะนี้ก็จะเป็นเรียกว่าแม่เป๋อนะครับ อ่า นี่จะเป็นแม่เป๋อนะครับ อันนี้แกะจากกะลาตาเดียวนะครับ อันนี้จะแกะจากกะลาตาเดียว ก็จะเป็นในลักษณะของผู้หญิงแบบนี้แหละครับ ก็จะมีเครื่องรางหลายเกจิคณาจารย์ที่ท่านสร้างนะครับ แต่นี่ผมผมไม่ไม่ทราบว่าเกจิท่านไหนท่านท่านสร้างไว้นะครับ ผมก็ไปบูชามาแล้วก็ให้หลวงปู่เคนวัดสุมานารามท่านอธิษฐานจิตปลุกเสกให้ใหม่ให้เกิดความเมตตานะครับ นะครับ ก็จะมีหลายวัสดุนะครับ นี่ครับ และยังมีอีกรูปแบบหนึ่งที่ผมสะสมไว้นะครับ เป็นความเชื่อของผมเองนะครับ ก็คือจะสื่อออกมาในรูปแบบของผ้ายันนะครับ อันนี้เป็นผ้ายัน แม่เปิดเหมือนกันนะครับ รูปแบบของเสน่ห์เมตตานะครับ อันนี้คือผ้ายันที่ระลึกการมรณภาพของหลวงปู่นาควัดมหาวนาราม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะครับ ถือว่าเป็นผ้ายันเก่าอีกพื้นหนึ่งที่ผมเก็บสะสมไว้นะครับ ก็เก็บไว้เกิด ให้เกิดสิริมงคลตามความเชื่อของผมนะครับ ก็ไม่ได้เอาไป ห้อยหรือเอาไป แสดงให้ใครเห็นนะครับ ก็วันนี้ก็นำมาเล่าสู่กันฟังกันนะครับ เหมือนที่ผมเกริ่นขึ้นไปนะครับว่า บางคนอาจจะมองว่าอาจจะเป็นของต่ำไปไหมอาจจะเป็นของ ที่อุจาดไหมแต่ถ้าเรามองในด้านศิลปะและมองเจตนาของผู้สร้างว่าท่านสร้างด้วยความเมตตา ให้แก่ลูกศิษย์นำไปใช้เพื่อเกิดสิริมงคลไม่ได้สร้างด้วยเกิดความกำหนัดหรือสร้างเพื่อเกิดความกิเลสแต่ประการใดสร้างด้วยความเมตตาเพื่อให้ลูกศิษย์นำไปใช้เพื่อเกิดสิริมงคลด้านค้าขายด้านความเมตตานะครับ ก่อนจบรายการนะครับขอเสริมอีกนิดนึงนะครับอันนี้ครับ ก่อนจบรายการขอเสริมอันนี้ก่อนนิดนึงนะครับ อันนี้จะเป็นภาษาอีสานเป็นสากกระเบือแม่หมายนะครับ สากกระเบือแม่หมายอันนี้ทำจากไม้พยุงนะครับ มันจะมีตำนานการสร้างให้ขลังให้ศักดิ์สิทธิ์อยู่นะครับคือถ้าเป็นงานศพของแม่ไม้นะครับต้องไปขโมยมานะครับมันจะเป็นด้ามเสียมด้ามบักจกหรือด้ามผ้านะครับให้ไปลากมานะครับลากมาแล้วมาแกะมันจะสิขลังนะครับแล้วยิ่งเป็นไม้พยุงนี่แห้งดีมันว่ามันจะเป็นวัสดุอาถรรพ์นะครับอันนี้ตามความเชื่อนะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับ อ่าอันเป็นเป็นความเชื่อนะครับอันนี้ของ พระครูเกษมธรรมานุวัฒน์นะครับ หรือหลวงพ่อเกษมแห่งอำเภอตะการพืชผลนะครับท่านจะจารอักขระเลขยันไว้นะครับ แกะจากไม้พยุงนะครับก็เป็นสัญลักษณ์ของความ สิริมงคลด้านเมตตาค้าขายนะครับร้านส้มตำจะชอบมากนะครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับความเชื่อส่วนบุคคลนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวย่อๆคร่าวๆเกี่ยวกับปลัดขิกและก็โยนีนะครับส่วนประวัติเพิ่มเติมก็สามารถ search หาใน Google หรือในคลิปอื่นที่มีผู้เล่าที่มีประวัตินอกเหนือจากผมได้นะครับสุดท้ายผมก็มีเท่านี้ก็นำมาโชว์กันเท่านี้ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ช่องม่อนคลาสสิกด้วยนะครับและผมก็จะหานำเรื่องเล่าพระเครื่องเครื่องรางและประวัติเกจิคณาจารย์ต่างๆในแถบบ้านชุมชนมาเล่าสู่กันฟังใน อี พี ต่อไปสุดท้ายนี้ผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ